สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนเพจแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือ บ้าน เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ตอนเย็นนะพี่น้องเนาะตอนเย็นของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันปีใหม่ของชาวคริสต์เพิ่นเนาะพี่น้อง อ่าของ ชาวไทยเฮาก็เหลืออีกบ่กี่วันพี่น้อง ยี่สิบห้าแล้วก็อีกห้าหกมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ถึงวันสิ้นปีวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเฮาแล้วพี่น้องแต่มื้อนี้ก็เป็นวันอ่าขึ้นปีใหม่ของชาวคริสต์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เป็นประเพณีของแต่ละ ศาสนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะชาวไทยเฮาก็ ส่งความสุขให้กันของชาวคริสต์เพิ่นก็คือกันนะพี่น้องนะ Merry Christmas เพิ่นก็จัดงานคือกันคือกันกับ พุทธศาสนาของเฮานะพี่น้องเนาะอ่ะ มื้อนี้มาในช่วงเย็นๆแล้วก็อากาศหนาวพี่น้องเนาะ อากาศหนาวแห้งพี่น้องจังหวัดยโสธรนี่ตอนกลางคืนลงถึงสิบสามองศาเลยพี่น้อง สิบสามองศาก็ถือว่าเย็นละเย็นจัดละพี่น้องเนาะหนาวจัดมื้อนี้ก็ดูครึ้มเกือบเบิดมื้อพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าครึ้มเกือบเบิดมื้อนะพี่น้องเนาะอากาศเย็น ช่วงนี้สี่โมงกว่าๆนี่บ่เห็นแดดแล้วพี่น้องบ่มีแดดแล้ว ถือว่าเย็นนะพี่น้อง อ่านายฮ้อยเพิ่นมา จอดรถกันหลายพี่น้องเนาะ นายฮ้อยที่เพิ่นมาจากต่างจังหวัดจากจังหวัดไกลๆพี่น้องเพิ่นมาช่วงเย็น นะครับช่วงแลงของวันจันทร์ ที่จริงตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกวันอังคาร นะพี่น้องเปิดทุกวันอังคาร สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นอนุญาตให้เพิ่นอนุญาตให้นำงัวนำควายเข้ามาตลาดนะพี่น้องเนาะในช่วงเย็นของวันจันทร์เพราะว่าก็เห็นใจนายฮ้อยที่เพิ่นมาจากต่างจังหวัดถ้ามาช่วงเช้าก็ลำบากนะพี่น้องเนาะ ก็มาช่วงเย็นๆกันแล้วมาพักอยู่นี่พี่น้องเพราะว่าตลาดเพิ่นบริเวณกว้างพี่น้องตลาดเพิ่นบริเวณกว้างก็มาจอดรถพักผ่อน นอนกับรถหรือบางคนก็ไปนอนอยู่ห้องพักก็แล้วแต่ แต่ละทีมนะพี่น้องว่าเพิ่นมาเป็นทีมเป็นทีมมาเป็นจังหวัดจังหวัดนะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงพี่น้องเสียงก็ <laughs> ปิดหวัดหัวลมพี่น้อง รุ่นเมื่อเช้านี่ตรวจแล้วพี่น้องผ่าน <laughs> บ่มีหยังก็ หัวลมใหม่พี่น้องเป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็รักษาสุขภาพกันแล้วกันมันหนาวพี่น้องเนาะ อ่ะ ตอนนี้มาน้ำรถมื้อหันนี่วัดได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาพี่น้องยี่สิบเอ็ดองศาก็ถือว่าหนาวแล้วน้องถือว่าเย็น อ่ะลมว่อยๆนำ มื้อนี้ลมรู้สึกว่าอ่อนลงพี่น้องอีกแต่แต่สองมื้อผ่านมาเนี่ยลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งแห้งหัวลมแห้งแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าลมอ่อนลงมาแล้วพี่น้อง อ่าเบิ่งบรรยากาศ บ้านสมหวังชาแนลพาเบิ่งควายควาย มาหลายกลุ่มเลยพี่น้องหลายแล้วหลายโตแล้ว มองไปไกลเดี๋ยวสิพายางไปไกลพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งภาพรวมกันนะพี่น้องเนาะ อ่ารถเพิ่นเอามาลงนะพี่น้องเนาะ ช่วงนั้นจะมาจากมหาชนะชัย นายหอยฟางเพิ่น กับกับทีมงานนะพี่น้องกับทีมงานเพิ่น ต่อไปหันก็มาจากกันทะลักมาจากข้างซีเกตกับที่กับทีมงานเพิ่น อันนี้เป็นสายควายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ารถเพิ่นก็จอดเป็นแนวแนวนี่พี่น้องแนวแล้วก็เพิ่นก็นอนน้ำรถพักน้ำรถ พี่น้องเนาะพักน้ำรถ การซื้อการขายในห้อยเพิ่นก็มา เบิ่งนะพี่น้องเนาะมาซื้อการขายก่อน คนในห้อยส่วนใหญ่เพิ่นจะออกหา ควายน้ำบ้านเนาะพี่น้องเนาะออกหาควายน้ำบ้าน ถาม มื้อใดอาทิตย์ใดบ่ได้เพิ่นก็มาลัด อ่าอยู่ตลาดนัดแนวนี้แหละพี่น้องเนาะเพิ่นจะมาลัดอยู่ตลาดนัด มาลัด ซื้อลัดขายกันอยู่ตลาดนัดเพิ่นก็อนุญาตให้ซื้อให้ขายแต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้นำออก เนื่องจากกลัวความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นรักษาความปลอดภัย อ่าในห้อยเพิ่นก็บ่ให้นำออก ให้อยู่พักอยู่ในนี่มื้อเช้ามาก็ขายกันต่อ ครับพี่น้องขายกันต่อ ควายมารู้สึกว่ามีสองกลุ่มพี่น้องกลุ่มของนายห้อยฟางนี่รู้สึกว่าประมาณยี่สิบโต กลุ่มต่อไปก็ประมาณเท่าๆกันพี่น้องอันนี้ฮอดแต่สี่โมงกว่า เพิ่นก็จะทยอยมาเรื่อยๆเด้พี่น้องทยอยมาเรื่อยเพิ่นปิดบ่ให้เข้าสี่ทุ่มนะพี่น้อง สี่ทุ่มเพิ่นก็จะไปเปิดช่วงดึกๆอีก ช่วงนึงนะเพิ่นปิดตลาดสี่ทุ่ม เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะไปพักไปผ่อนนะพี่น้องดึกๆตีสามตีสี่เพิ่นก็มาเปิดให้อีกนะก็เอาน้ำงัวน้ำควายเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นในห้อยที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นบ่สะดวกมายามมื้อเช้าเพิ่นก็มายามมื้อแลง เอางัวมาพักเอาควายมาพักอยู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็มีการซื้อการขายนำล่ะตามที่ผมบอกไปแล้ว เบิ่งควายของนายห้อยฟางส่วนใหญ่จะเป็นควายเลี้ยงควายบ้านพี่น้องควายบ้านๆเฮาควายสายเลี้ยงเฮา ก็บ่เป็นควายสวยงามเป็นประเภทควายถูกนะครับพี่ แล้วอ่าเพิ่นก็ให้ความอ่าให้อ่า รายละเอียดว่าเป็นควายโครงการโครงการทางรัฐบาลเพิ่นจะซื้อไปแจกไปหยังเนี่ยจะมาเหมาของเพิ่นไปนี่เพิ่นจะออกมาในควายลักษณะจังซี่ของนายห้อยฟางพี่น้องอ่ะ ที่จริงบ่ทันหลายทอทุกสัปดาห์เลยพี่น้อง ผมมาแลงวันจันทร์ทุกทุกแลงจะหลายกว่านี้จะหลายกว่านี้จะหลายกลุ่มกว่านี้มาจากทางตะการก็มานี่มื้อนี้ทางทางตะการบ่เห็นพี่น้อง เพิ่นจะผูกควายงามควายมาจากทางตะการจะเป็นควายงามอยู่ทางนอก ซึ่งบ่ทันเห็นอยู่มื้อนี้พี่น้องบ่ทันเห็นอยู่ อันนี้จะมีอยู่กลุ่มสองกลุ่มเดี๋ยวสิค่อยย่างเข้าไปไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ เย็นพี่น้องเย็น บ่ฮู้หอยฟางเพิ่นไปเลาะทางใดเพิ่นก็ไปเลาะแล้วมาฮอดแล้วเพิ่นก็ไปเลาะแล้วพี่น้องหาเลาะหาหยัง นี่คนมาชม ก็มีแล้ว เบิ่งพี่น้อง หลายโตเนาะพี่น้องเนาะหลายโตพอสมควรเกือบยี่สิบโตแล้วของหอยฟาง เป็นควายโครงการ เดี๋ยวสิถามหาเพิ่น ธรรมดาจะได้ยินเสียงเพิ่นแล้วพี่น้อง อ่ะ ยังมา
วันที่สิบพุ่นละบาท ขายอื่นเศร้าเนาะฮะบ่เนาะ
<laughs>
ละวันที่สิบพุ่นละบาท
หมานคะแนนล่ะบ่ครับ
บ่ว่าท่านมีผู้ซื้อดอกกัน
<laughs> บ่ทันมีผู้ซื้อบ่
ถ้าเจ้าโสกันที่นี่
<laughs>
ว่าท่านมีผู้มาซื้อผู้มาขายกล้วยนอนเกี่ยวเอี้ยงแจกกระลากที่นี่ กล้วยราคาดีหลาย
เดี๋ยวก็มา มันบ่ทันค่ำปานใดจักหน่อยก็มาจากต่างจังหวัด
บ่ว่าคำแล้วก็มันมามาแล้วซ้ำนี่
แม่นบ่ครับอ๋อ
แม่น
มื้อนี้หรือใกล้ปีใหม่บ่เนาะ
ดีครับว่ากล้วยบาทนี่
<laughs> อืม เอ่อ
ผู้ใหญ่บ้านจะเว้าหลายๆบาทมันบ่แม่น
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นว่าควายสิขึ้นแม่นบ่เพิ่นว่า
มันบ่เมื่อตลาด โอ้ยเพิ่นก็ว่าแตะกล้วยสิขึ้นงัวสิขึ้นบ่
แนวโน้ม <laughs>
แม่นหรอกมันจะไหลลงเลยเด้อ
แนวโน้ม แนวโน้ม <laughs> ปีใหม่ อ่า รอเบิ่งปีใหม่เนาะครับเนาะ
ว่าเจ้าของกันแล้วผู้เลี้ยงก็ได้
อืม <laughs> ตั๋วกันไป ให้กำลังใจกันไป
เออเออ
<laughs>
โอ้ยสิล่ะสิคนมาเห็นบ่
อ๋อ บ่ครับบ่
นอนลากแม่นเบิดนี่
อืม แม่นเบิดบ่ครับในวงนี้
เอ้ยแม่นเบิดแล้วนอนอยู่นี่
อ๋อแม่นเบิดอืม เป็นมาทุกสายเนาะ สายบ้านๆ สายเลี้ยงเรา
อืม
อะ ฮ้อยฟางเพิ่นไปไสล่ะ
อืม
เพิ่นไปเลาะบ่
นั่นแหละ
อืม ตัวจั่งซี้ประมาณเท่าใดนี่ซื้อมา อ้าว ซุมเพิ่นเราสิเปิด สายเนื้อเด้เนาะนี่ตัวนี้เนาะ
เพราะเพิ่นห้องจักบาทว่าน้ำผมนี่
โอ้ บ่
อืม
อืมบ่แม่นเนาะ
เพิ่นห้องขายจักบาทว่าเขาให้ตัวละหมื่น กว่าแน่นี่ละ
อ๋อ บ่ อืม
ว่าผู้สิมาซื้อต่อให้ตัวละหมื่นกว่าแล้วจักเพิ่นสิห้องจักบาทบ่ฮู้นำเพิ่น
อ๋อ โอ้ <laughs> โอ้ นึกว่าของนายฮ้อย บ่แม่นของนายฮ้อยบ่มี มาเลาะเบิ่งคือกันบ่ครับ
ผมมาขายงัว
โอ้ พู้นบ่ สายงัวพู้นบ่อ๋อ
อืมขาย
งัวมื้อนี้ก็เป็นงัวเนื้อหลายเนาะ
งัวเถิกนั่นล่ะ
งัวเถิกหลาย งัวผู้หลาย
ผู้ใด
มื้ออื่นก็จะเป็นงัวแม่ งัวแม่
งัวแม่
อืม อ่ะ นี่
งัวก็ถึงแฮง
คุยกับนายฮ้อยเพิ่นพี่น้อง
บ่อยู่ไกลบ่ครับคือได้มาจังหวัดยามมื้อแลง
บ่ ผมอยู่นี่ล่ะครับ อยู่ใกล้ๆนี่
อืม
<laughs> เลยบ้านบากไปนี่
โอ้ก็ย้อนได้เนาะ
เลยสนามไปนี่ผมก็มาเลาะ
เออๆ
<laughs> ใครก็อยู่ซื่อๆ อ่ะ คุยกับนายฮ้อยเพิ่น อันฮ้อยฟางเพิ่นไปไสเนาะ ฮ้อยฟาง โอ้ บ่ ฮ้อยไปส่งไส โอ้ อ้าว เพิ่น เพิ่นได้ขายแหน่ล่ะติฮ้อยฟาง เพิ่นไปส่งควายอยู่ เดี๋ยวจึงมาคุยกับฮ้อยฟางเนาะพี่น้องเบิ่ง ควายฮ้อยฟางเบิดเด้พี่น้อง น้อยๆแน่ๆนี่แม่นเบิดพี่น้องของฮ้อยฟาง หลายโตมื้อนี้เดี๋ยวมีโอกาสจะเปิดราคาให้เลาอยู่ สิเปิดราคาให้ฮ้อยฟางอยู่มื้อนี้ เพราะว่าหลายพี่น้อง หลาย หลายอยู่ พู้นน่ะ หลายโต เดี๋ยวสิมีเวลามีโอกาสจะเปิดราคาให้เพิ่นนำนะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปส่งควายอยู่ ทางนำรถพู้นล่ะ เพิ่นไปส่ง ส่งเข้าคอกในห้างเพิ่นนะครับ อันนี้ หลายเด้อพี่น้อง ควายน้อยๆ อ่า ควายน้อย เป็น เป็นควายน้อยเพิ่นเอา จะเอาไปต่อยอดนะพี่น้อง เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็เอาไปต่อยอดกันนะพี่น้องเนาะ สมมุติจั่งซี้ก็เอาไปเลี้ยงต่อ ต่อยอดขึ้นมา เพิ่มราคาขึ้นมา เพิ่มมูลค่าขึ้นมานะครับผม นี่เบิ่งควายน้อยๆอยู่เนาะ อ่ะ ย่างต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งทางพุ่นพี่น้อง ได้มาหลายอยู่บ่เฮา โอ้ เบิ่งพี่น้องทางพี่ เพิ่นก็ผูกไว้อันนี้แม่ลูกลูกงาม อีกกลุ่มหนึงพี่น้องทางนี้เพิ่นมาจากทาง ซื้อกันราศีสไลทางซีเจ็ดพุ่นละทางนี้นะพี่น้องเนาะอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นมา เพิ่นก็มาถ่ากันนะพี่น้องอ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ ว่ามีหยังหลายมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศว่ามันหนาวๆเป็นจังไดในห้อยเพิ่นอยู่จังใด นะครับอ่ะเบิ่ง มื้อนี้เสียงก็อาจจะบ่เต็มร้อยพี่น้องเสียง บ่เต็มร้อยปานใดอ่ะชมเบิ่งพี่น้องควายงามนี่ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิเปิดราคาเพิ่นโอ้ยงามอยู่ตัวนี้พี่น้องสีสันต้นโตดีสีสันดี ขนดีนี่งามอยู่ ควายน้อยเพิ่นพี่น้องตัวนี้งามงามนะพี่น้องนี่อ่ะย่างไปทักทายในหอยเพิ่นพี่น้องเพิ่น ควายตัวนี้งามอืม งามอยู่พี่น้อง พากันมาแต่ไสเนาะครับผม
ลมสักครับ
โอ้หล่มสักอู้มาแต่ไกล อู้ยมาหล่มสัก เอาควายมาหรือมาหาซื้ออ๋อมาหาซื้ออืมซื้อแล้วกลับไปทางโน้นเนาะโอ้หล่มสักอู้มาแต่ไกลพี่น้องเพิ่นมาจากหล่มสัก บ้านสมหวังชาแนลพาได้มีโอกาส มา พ้อกับนายฮ้อย สายควายใช่ไหมครับนี่ อ๋อมาซื้อควาย อ่าขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับผมจากบ้านสมหวังชาแนล
ว่าในห้อย
<laughs> โอ้นายฮ้อย อ่ะนายฮ้อยเพิ่นมาจากหล่มสักเด้อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนายฮ้อยผู้ใดเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะเพิ่นสิขออนุญาตเพิ่นสัมภาษณ์ ภาษากลางเนาะภาษากลางขออนุญาต เดินทางมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนี่
เมื่อเช้านี่ครับ
เมื่อเช้านี้เนาะมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้มากันกี่คนครับนี่เป็นคณะสี่คนเอามาเป็นคณะมาสี่คน
สี่
เป้าหมายเราจะไปซื้อเป็นยังไงครับซื้อควาย
จะซื้อ จะทำเนื้อมั่ง
อ๋อมีเป้าหมาย
แล้วก็ ให้คนเลี้ยงด้วย
อ๋อหมายถึงว่าเราซื้อทางนี้เอาไปขายทางโน้นเนาะ
ครับผม
เอาไปหากำไรทางโน้นเนาะไปต่อยอดราคาควายเอาสมมุติทางอีสานเราสมมุติสนามนี่แหละตลาดบ้านสว่างนี่เชียงหวางนี่
ครับ
กลับไปทางหล่มสักของเราเป็นยังไงราคามันต่างกันยังไง
มันก็คือตัวเลือกตรงนี้มันเยอะกว่า
อ๋อ
แต่ทางหน้าบ้านผมมันน้อยตัวเลือกมันน้อย
อ๋อควายมันน้อยกว่าเนาะ
ครับผมตรงนี้มันเยอะกว่าทางทางทางแถวอีสานมันเยอะกว่า
ควายน้อยกว่าเยอะกว่า โอ้ตัวเลือกมันเยอะแล้วก็ราคาก็พอไปได้เนาะ
พอไปได้ก็เหลือจากค่ารถค่าลาเราก็เหลืออยู่
อ่าพอไปได้ อ๋อไกลเนาะ
ครับ
เรามาจากทางขอนแก่นเนาะใช่ไหมภูเขียว
ครับผมใช่ครับ
อ๋อภูเขียวมาภู
ออกมาน้ำหนาว
ภู น้ำหนาวเออน้ำหนาวภูน้ำหนาว
น้ำหนาวเข้าชุมแพมา
เข้าชุมแพ
ขอนแก่น
ขอนแก่นแล้วก็มาทางสารคามเลยโอเคครับผม
มาสารคาม เข้าร้อยเอ็ดมานี่นะครับ
โอ้หลายกิโลเนาะหลายร้อยกิโล
สี่ร้อยกว่า
แต่ทางดีขึ้นเนาะทางนี่ดีแล้วทางสะดวกขึ้น
ครับทางทาง ครับ
อ่าเป้าหมายเรากี่ตัวมามาเป็นรถอะไรครับรถ
หกล้อหกล้อ
หกล้อโอ้รถหกล้อก็ประมาณไม่ต่ำสิบแล้วเนาะ
สิบห้าตัวครับ
สิบห้าตัวเนี่ยถ้าได้ไปเยอะเต็มอัตรามันก็กำไรเราก็จะได้เยอะเนาะถ้าเฉลี่ยตัวเนาะต่อตัวมันก็จะได้เยอะ
ครับผม ก็พออยู่ได้
พอมันก็จะคุ้มการไปการมานะค่าน้ำมันเราเนาะ
ครับ
อ๋อมากันบ่อยไหมครับนี่
นี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกตลาดนี้นะ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกโอ้ตลาดนี้ตลาดนี้ตอนเช้าจะเยอะควายจะเยอะเต็มบริเวณแถวนี้
ตลาดนี้เพิ่งมา
จะเยอะมากเยอะมีทุกสาย
เพราะว่าส่วนมากผมจะอยู่แถวร้อยเอ็ด
อ๋อสาย
สารคาม
เอ่อชมพูบุตรเนาะ ชมพูบุตรกับบ้านหันเนาะ
ครับผม
สนามนั้นเนาะ
แล้วก็บ้านชาติ ตลาดบ้านชาติ
อ๋อตลาดบ้านชาติอีกโอเคครับ อ่ะราคาควายบ้านเรามันก็พอไปได้แหละถือว่าต่ำอยู่เนาะยังต่ำอยู่ ทางนั้นก็ถือว่าน่าจะดีกว่าเนาะน่าจะดีกว่า อ่า เราได้เอาไปเลี้ยงไว้รอไหมหรือเอาไปขายเลย
ขายเลยครับ
ขายเลยเนาะไม่มีเวลาหรอกเนาะ <laughs> ก็หาอ่ะ อ่ะขอบคุณมากๆครับขออนุญาตสัมภาษณ์เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากๆครับผมอ่ะสัมภาษณ์นายฮ้อยเพิ่นมาจากทางลมสักพี่น้อง อ่ะเพิ่นมาเยี่ยมยามทางเฮาหนาวเดี๋ยวยางไปทางพุ่นต่อพี่น้องเนาะ เพิ่นพวกกำลังมาหอดพี่น้องเพิ่นเบิ่นเพิ่นเอาลงจากรถ เบิ่งเพิ่นกำลังเอาลงจากรถพี่น้องหลายตัวน้อยๆก็มีพี่น้องอ่ะ เป็นไดได้มาหลายอยู่บ่มื้อนี้ นี่บ่กำลังลงนี่บ่โอ้หลายตัวอยู่ นายฮ้อยเพิ่นมาจากไสก็ล่ะฮึ อาจสามารถอาจสามารถร้อยเอ็ดเฮา สี่สี่ตัวเนาะห้าตัวกับตัวน้อย ห้าหกตัวนะเพิ่นกำลังลงจากรถอยู่พี่น้อง อ่ะนี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง อ่ะย่างเลาะพาพี่น้องย่างเลาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพุ่นรถนายฮ้อยเพิ่นมาจากทางไกลทางเพชรบูรณ์เมื่อกี้นี้ถามหา อ้าว อุ้ยหลายพี่น้อง ย่างมาสัมผัสกับหอยทอม
เดี๋ยวเราคนน่ะ
ใช่ครับได้มาหลายอยู่บ่มื้อนี้
เดี๋ยวมาหกโต
โอ้หกตัว
เฮ้ยคนเดี๋ยวต่อ
นี่บ่นอนอยู่นี่บ่ โอ้เพิ่นกำลังต่ออยู่เพิ่นกำลังมาเบิ่งบ่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดราคานำได้จักหน่อยเด้อ ได้อยู่บ่เปิดราคา
เปิดตัวได้เศร้าหาเนี่ย
โอ้บักใหญ่นี่ตัวละยี่สิบห้า
เงือบักเขาขวาง
โอ้บักเขากว้างตัวละยี่สิบห้าตัวละสองหมื่นห้าพันเพิ่นว่าไว้คือคือมาคือกันแท้ล่ะ
กล้วยพอด้วยกัน
เฮ้อ พอได้กัน
พอด้วยกัน
โอ้มาคือคือกันเด้พี่น้องควายผู้บ้านๆเฮาแต่ว่าพันเต็มปานใดตัวละ สองหมื่นห้าพัน สายเหนือเฮาเนาะแต่ว่าคือกันครับพี่น้องสองตัวนี้
แม่น
สมัยมีเกียนก็เจ้าใส่เกียนได้เด้
แม่นอยู่สมัยแต่ก่อนคนไม่ตับมาแถวอันอัน
<laughs> เนาะ โอ้เนาะเอาควายนี่ใส่เกียนนี่ได้เลย
นนลีนะว่า
โอ้เนาะอ่ะตัวนอนอยู่กับแม่น
ของปูคนตน
โอ้บอกของอ่าหอยพ่น หอยท่อมได้มาอยู่บ่มื้อนี้ ครับ โอ้มาเบิ่งยามมื้อแลงโอ้อ้าวมันหมานเด้อ ครับผมอ่ะหนาวเนาะ อันของพ่อพ่นเพิ่นย่างไปแล้วพี่น้องอันนี้ อันน้อยๆนี่ของผู้ใดซั่นน่ะ
ของผมครับ
ว้าย
เขาให้ห้าพัน
นี่
แม่น
อันห้าพันซื่อๆน่ะ
ห้าพันซื่อๆ
ว้ายพี่น้อง
ก็จะบ่พูดเด้ปะโถบ่นะ
<laughs>
เราเจอได้เพิ่นเจ็ดพัน
อ๋อเพิ่นขอเปิดเพิ่นเปิดราคา เจ็ดพัน เขาฮอดตะมาต่อเขาเล่า ห้าพัน พี่น้อง
แม่น
ห่วย ห้าพัน เงิน ห้าพัน เอาไปเลี้ยงปีหนึ่งมันได้กำไรบักหลายเด้อพี่น้องนี่เนาะมันใหญ่เร็วแท้ๆเบิ่งกินหญ้าพี่น้อง
ไว้ เป็นหมื่น กินหยาอยู่
โอ้กินหญ้าดีๆพี่น้องนี่ ห้าพัน เพิ่นให้ว่าตันแต่ว่านายฮ้อยเพิ่นเปิดไว้ เจ็ดพัน น่ะพี่น้อง เจ็ดพัน ก็พอซื้อของเพิ่นอยู่พี่น้อง
ไปซื้ออยู่
นะต้นโตดีเนื้อหนังดีสีสันดีเนาะ
แม่น
อ๋อสีสันดีครับควายหน่อยตัวนี้พี่น้อง เจ็ดพัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะมีอีกอยู่บ่ตัวนั้นแม่นอยู่บ่
แม่น
อ่ะตัวนั้นเปิดเท่าไหร่แม่
ตัวนั้นหมื่นแปด
หนึ่งหมื่นกับแปดพัน พี่น้องแม่นี่แม่บ้านๆเฮาน่ะพี่น้องควายเพิ่น
แม่บ้านๆเท่าไหร่ล่ะ
บ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่
คือราคาสี่แสนห้าแสนใต้ไปแล้วล่ะ
<laughs> หมื่นแปด <coughs> หมื่นแปดเนาะข้ามไปเบิดแล้วเนาะซุ่มแพงๆเนาะโอ้
บ่ยังเงินดอก
โอ
เมียก็ไป้นอนในข่วยดอก
โอ้เบิดแล้วเนาะ
เมื่อเมื่อดอก้
โอ ยเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สามเจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ดสามหนึ่งเพิ่นมาจาก
ศรีสะเกษกันเอง
ศรีสะเกษกันเองพี่น้องอันตัวละเสาหาเด้พี่น้องนี่
ตัวนี้เศร้า
ตัวบักใหญ่ตัวละเสาหาเด้พี่น้อง
ตัวนั้นหมื่นเก่านั่น
โอ้นั่นเด้บักภูนั่น
ตัวละร้อนหมื่นเก่า
รอๆนั่นหมื่นเก้าโอ้พี่น้องรออยู่เด้
ครับ
เนื้อหนังตนโต
รอคือผู้มาทายนี่ล่ะ
เนาะโอ้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆโอ้ยพี่น้องหมื่นเก้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักภูน้อยงามๆบ่เหลือดอกนี่บักภูน้อยเดี๋ยวปล่อยคลิปออกไปมีคนโทรมาแน่นอน
ไปขายคำคำเลย
สิบเก้าเนาะ
ครับ
โอ้จังน้อยคนก็มาซื้อหลายอยู่เนาะซื้อหลายอยู่จังน้อยเนาะอ่ะขอบคุณ
ครับอีหยังก็ตัวนี้อันนี้ยังก็
บ้านสมหวังชาแนลเด้อ
สมบังชาแนล
ครับผมคือคุณคุณหนาเนาะเป็นคุณคุณหนามาจากกันทรลักษ์เนาะ
ผม มาจากศรีสะเกษ
ศรีเกตอ๋อพ่อแม่น
อุทุมพรอุทุมพร
อุทุมพรพิสัยเนาะ
ครับ
แถวสมปอยหน่อยเนาะ
แม่นบ้านผมเนี่ยนั่นแหละ
อ๋ออ๋อสมปอยหน่อยเนาะผมก็ไปเรื่อยอยู่
บ้าน ไปอยู่บ่
ไปไปครับสมปอยหน่อยไปมันเพิ่นเปิดทุกวันศุกร์กับวันจันทร์แต่ว่าผมไปวันศุกร์
แม่น ตะวันจันทร์ วันจันทร์คนหน่อย
อ๋อบ่อืมผมเปิดวันศุกร์อ๋อผมไปวันศุกร์ส่วนใหญ่อ่ะนี่พี่น้องซื้อหยังก่อนละห้อยหยัง
ห้อยพอบุญ
พ่อบุญเนาะอ๋อพ่อบุญจาก
ครับ เขายังจำง่าย
อุทุมพรพิสัยบ้านสมปอยหน่อยพี่น้องเพิ่นเอาควายมาหลายตัวอยู่เด้พี่น้องของเพิ่นสี่ห้าตัวเปิดให้เพิ่นตัวละเสาหาบักผู้สองตัวนี้สายเนื้อตัวนั้นสิบแปดสายแม่แม่บ้านๆเฮาบักผู้น้อยร้อนๆนั่นสิบเก้าเพิ่นว่า
ครับ
แล้วกันน้อยอีหลีนี่เจ็ดเจ็ดพัน
หน่อยนี้เจ็ดเปิดเจ็ดพัน
เปิด เจ็ดพัน ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
มาเลยอย่างด่วน
อย่างด่วนโทรมื้อนี้ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
ได้เย็นนี่รถให้อีกซ้ำ
เออ ลดให้อีกซ้ำถ้าโทรมื้อนี้เนาะโอ้
มีการรถอีก เออโทรมาเลย
มาเบิ่งอยู่นี่แห่งดีมากินข้าวแลงนำกันเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเคนอนใส่มื้อแลงนอนใส่นอนนี่โอ้
ครับครับไปกินก๋วยกินลาบด้วยกัน ซอยแซ่ซอยแซ่นอนในรถนี่แหละ เพื่อนหลังบางไงกับมานอนส่งนี่ละ
หนาวแน่ แต่ว่ามื้อนี้ไข้แน่อุ่นขึ้นมาจังหน่อยคันมื้อคืนนี่เบ้ยหนาวคักอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อห้อยบุญ
ครับ ครับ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 
เสียงก็เริ่มเบิดล่ะพี่น้องอ่ะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศเด้อพี่น้องมื้อนี้ถือว่ามาชมบรรยากาศซะก่อนพี่น้องบ่ทันได้เน้นอิหยังหลายเปิดราคาให้เพิ่นจังหน่อยพี่น้องเนาะอย่างพี่น้อง หนาวอยู่พี่น้องหนาวเบิ่งบรรยากาศเย็นๆนี่หนาวแล้วพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้หอยฟางอ้าวเห็นแล้วเห็นหอยฟางเดี๋ยวไปเปิดราคากับหอยฟางเพิ่นไปคุยนะพี่น้องกับหอยฟางอ่ามื้อนี้บ่ได้ตัดต่อพี่น้องยาวเลยยาวเลยพี่น้องถ่ายทำยาวเลยย่างไปใส่กับถ่ายทำไปนำย่างไปเลยเบิ่งหอยฟางสวัสดีครับหอยฟาง
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ย
มามามาเอาไปแน่นี่เบิดทุกตัวได้นี่มื้อนี้พระท่านมีครูมาขายท่านครูมา
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้หมานแล้วตัวหนึ่งบ่
โอ้ไปขายไปสองตัวขายขาดขึ้น
เออสองตัวโอ้ซุ่มนี่จึงเป็นกำไร
<laughs> มันบ่ทันได้ขายอยู่
<laughs> เสียงเริ่มเบิดล่ะ
ครับเสียงระเบิดแล้วมันห้นาวครับ
โอ ยเริ่มเบิดล่ะเสียงมันหนาวล่มมา
วัดลงคอวะ
วัดลงคอซะในบ้านนี้
มาเอาไปเลี้ยงแน่พูดมาตั้งแต่พูดเลยมื้อนี้บ่ทันได้ขายพ่อตัวขายแต่ค่อยถึง
อ้าวหอยฟางสิเปิดราคาให้หอยฟางเริ่มจากตัวใดดีหอยฟาง
เริ่มจากตัวพุ่นก็ได้แม่ไงนั่น
มา
สองหมื่นสาม
ไปมามาลูกมา
ครับผม
มาขออนุญาตหอยฟาง
ไปไปลูก
เออ
หอยท่อมบ่มักจักตัวบ่อยู่นี่ <laughs> หอยท่อมเพิ่นมักควายงาม
หลายโพด
สวยงามตัววะ
เออเพิ่นมักควายงามตัวอันเท่าใดก็นั่น
ตัวนี้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
เอาราคาห้องว่า
ตู้หยังเขาเอิ้นหอยฟาง
ตัวนี้ก็ทักจะว่ามันตู้แบบไหนเด้อตู้เขาลงไปแล้ว
ตู้หยังเนาะ ตู้เขาลงเนาะตู้เขาลอยตู้เขาลอยเนาะ
ครับผม
หมื่นกับเออสองหมื่นกับ
อ่าสองหมื่นสาม
สามสองหมื่นสามห้องไว้
เออห้องห้องไปตัวใหญ่อยู่ดอกข้างนอกทาง
เนาะ อันตัวใหญ่ๆใกล้ๆนั่นแม่นอยู่
เบื้องฝุ่นมันคือสุมานเลยมันหนามมันหรอ
โอ้เอ้าแม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้องเราซื้อมาบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วนั่นเบิ่งพี่น้องอยู่เครื่องเพิ่นน่ะมีน้ำออก
โอ้โหซื้อมาเรื่อยๆ อืม
อาจจะม่านเอาไปรุ่นเอาตัวใหญ่ๆบ่แม่นบ่
มันเป็น โอ้นั่น
เปิดเท่าไหร่
กับแม่นคือกันนะครับ
เปิดเท่าไหร่นั่น
สองหมื่นพัน
สองหมื่นกับหนึ่งพันอุ้ยเบิ่งเขาเพิ่น
ห้องห้องต่อรองได้เบิดแหละ
เขาคาราบาวพี่น้องเอามาเบิ่งไกลๆพี่น้องสองหมื่นกับหนึ่งพันแม่บ่น้อยเลยพี่น้องแม่บักใหญ่
ไม่ไง
สูงร้อยสามสิบได้นะพี่น้องร้อยสามท้องอ่างล่างพี่น้องท้องกับอ่างล่างเนาะท้องใหญ่คือกันเนาะนี่
คือสิมัน
สองหมื่นกับหนึ่งพันเนาะเอาไปรุ่นเอาเอาไปรุ่นเอาพี่น้องน่าจะท้องคือกันพอเพิ่นซื้อมาเพิ่นบ่ได้นี่บักดอนนี่บักเผือก
เปลือกตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบ่ขาดทุนดอกเพิ่นว่าซุ่มนี่ <laughs> หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยอ้าวมาบาทนี่ต่อมา
แม่นี่วันแม่นี่ว่าหมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้องแม่แม่พันบ้านควายหอยฟางส่วนใหญ่จะเน้นควายบ้านๆพี่น้องหมื่นกับเก้าพันเพิ่นมาจากเพชรบูรณ์เพิ่นบ่มักบ่นะนะสัมผัสเพิ่นมึงหั่นจากลมสัก
เขาก็หาตามร้อยเขา
โอ้หาตามรอยเนาะอันนี้บ้านนี่
ตัวนี้หมื่นหกพันห้าเอา
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้อง
เออท่านสิว่าจะได้
แม่นี่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกเลยตัวนี้หมื่นยังกันละมึงหั่นนี่
นี่หมื่นเก้า
หมื่นเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย
ขายใส่กันก็ได้
อ่าอยากต่อใส่กันก็ได้พี่น้องบักภูละบักภูนี่โอ้เขาใหญ่พี่น้องภูนี่
พูดนะครับหมื่นเก้า
หมื่นเก้าพัน
ครับ
หมื่นเก้าพันโอ้กระบาลใหญ่พี่น้องควายตัวนี้โตใหญ่ได้พี่น้องเป็นตาใหญ่ไปหนาควายตัวนี้พี่น้องบักภูงามล่ะบักงามๆรอๆนี่ สองหมื่นหนึ่งพันร้อนๆพี่น้องต้นโตดีสีสันดี รอพี่น้อง สองหมื่นกับหนึ่งพัน
ตัวไหนตัวไหนกันล่ะห้องสองพัน
อ๋อ สองหมื่นหนึ่งพันคือกันตัวนั้นพี่น้องนั่นตัวไก่ มาเบิ่งไก่ๆสีสันดีพี่น้อง สองหมื่นกับหนึ่งพันในตัวนี้พี่น้องนี่บักปูน้อยต้นโตดีสีสันดี สองหมื่นกับหนึ่งพันควายหอยฟาง นี่คือกันสีสันดีคือกันสองหมื่นกับหนึ่งพันคือกันพี่น้องตัวนี้ก็สองหมื่นกับหนึ่งพัน เผือกล่ะเผือกตัวนั้น
พวกนั้น อยากได้สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยสองหมื่นกับห้าร้อยพี่น้องโอ้ยควายหอยฟางมือนี่พี่น้อง ธรรมดาบ่เหลืออะไรได้มือนี่มือนี่เหลือจังหน่อยมันหนาว
แม่นมันเขาไปลงมาเขาเขาหยุดปีใหม่
อ๋ออยู่ปีใหม่ตัวนี้เด้
ปกติขายไปละตัวนี้ก็ตัวละหมื่น หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อย
แม่นอนอยู่นั่น
แม่ล่ะตัวแม่มัน
ตัวนั้นตัวนั้นกับแม่ตัวนั้นกับหมื่นเจ็ดห้าร้อยเอ้า
หมื่นเจ็ดห้าร้อยโอ้
ครับผม
หอยฟางไปหาซื้อมาจากไหนเจ้านี่ จากมหาหรือไปหาทางไหนโอ้จากตลาดเนาะ
ไปหาตลาดกันนะครับ
โอ้อ้าวบาทนี่นี่
ตัวนี้ก็
สีสันดีขึ้นกันในตัวนี้พี่น้อง
ตัวละหมื่น เจ็ดพันห้าเอา
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้อง มันนอนอยู่ให้มันนอนให้มันพักผ่อน
มันหนาว
นี่นี่นี่บักคือควายแขะแท้ตัวนี้คือเท่าไรบันตัวนี้
หมื่นเจ็ดพันห้านะครับตัวละหมื่นเจ็ด
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวนี้พี่น้องมาเบิง
แพงดอกมาใกล้ๆแม่นี่ก็
นี่เอาแม่ใหญ่สุดบาทนี่
หมื่นเก้าเอา
หนึ่งหมื่นกับเก้าพันเด้อพี่น้องไล่มาเด้อพี่น้องจำเอาเด้อ
ตัวนี้ก็สิมานี่แหละ
โอ้เนาะเบิ่งต้นโตดีทองอ่างทางอยู่เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องตัวนี้พ่อเลี้ยงเด้อพี่น้องต้นโตดีหน้าตาดีพ่อเลี้ยงตัวนี้พี่น้องเชื่องเชื่องอ้ามาเบิ่งรุ่นหน่อย
นี่ ตัวละหมื่นห้าร้อย
มาเบิ่งรุ่นหน่อยบานเท่าใดก่อน
ตัวละหมื่นห้าร้อย
ตัวละหมื่นกับห้าร้อยพี่น้องหนึ่งสอง
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
สามตัวนั้นดิ
ตัวนั้นตัวแม่ตัวนั้นเป็นหมื่นสี่พันห้า
โอ้โอ้ตัวนั้นตัวแม่หมื่น
ขันมา
สี่พันห้าร้อยพี่น้อง
ขันมาซื้อยังไงสิควรหนูให้กินมื้อแรงพร้อมกัน
โอ้ <laughs> ไว้
มันไม่ได้ขายเลย
สี สียูขว <laughs> กินขวน้ำหอยฟางนี่ละ
มันไม่ได้ขาย
โอ้ได้ขาย <laughs> โอ้
ไม่ได้ขาย
เบิดสู้ตัวละหอยฟางบาทนี้
โอ้ได้ขายสองตัวท่านเอง
ผู้ใดสนใจโตใดโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้พี่น้อง
ครับ
หรือจะมากินขว
ไม่กินขวดหนูกับแรกนี่
หนูน้ำหอยฟางก็ได้
ครับผม
อยู่รถเพลินกินกาแฟ
ครับผม
อากาศเย็นๆจังสิมานั่งโสวนากันเสวนากันอยู่กับหอยฟางนี่ก็ได้ม่วนๆเพิ่นคุยม่วนก็ได้พี่น้องอ่ะ
แมน ครับผม ครับ
สนใจโทรมาทักทายกับหอยฟางอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยฟางควายหอยฟางหลายดีพี่น้องมื้อนี้เกือบยี่สิบตัวขายแล้วสองตัว
เศร้ากว่าบุละ
อ่านสองตัวน่ะมีแต่กำไรเพิ่นว่า
โว้
<laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆมัน
ครับครับสวัสดีครับ
อ่ะป่านสมหวังชาแนลปิดคลิปกับหอยฟางเดี๋ยวพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยมืออื่นมาเบิ่งน้ำกันควายงามๆหลายพี่น้องเนาะอ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ